ปีนี้เป็นปีที่หนักหน่วงพอสมควร เจอทั้งฝน เจอทั้งหนาว แล้วก็ยังมาเจอใบอ่อนอีกนะคะ ใบอ่อนจะออกแล้วนะ เราจะต้องมีการเตรียมตัวยังไง ทุเรียนต้องการอะไร ใบเป็นโรงครัวที่สำคัญนะคะ สวัสดีนะคะ ชื่อพี่ปูนะคะ สวนนวรัตน์นะคะ อยู่อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรีนะคะ คือจริงๆตอนนี้นะคะ ปีนี้เป็นปีที่แบบอาจจะไม่เหมือนทุกปีที่ผ่านมานะคะ ปีนี้เป็นปีที่เจอกับสภาพอากาศหนักหน่วงพอสมควร เจอทั้งฝน เจอทั้งหนาว แล้วก็ยังมาเจอใบอ่อนอีกนะคะ ซึ่งปีนี้ชาวสวนหลายๆสวนเนี่ยก็หลุดร่วงกันเยอะนะคะ จริงๆการจัดการ การจัดการทุกอย่างเนี่ยมันก็ต้องเริ่มตั้งแต่ต้นฤดูเลยนะคะ ถ้าเราจะเราเราจะต้องรู้ว่าใบอ่อนจะออกแล้วนะ เราจะต้องมีการเตรียมตัวยังไง อย่างที่สวนก็มีการจัดการก็คือเตรียมความพร้อมทางด้านอาหาร ทางดิน ทางใบนะคะ ช่วยกันสองทางเลยนะคะ พยายามวิเคราะห์ดูว่าตอนนี้ทุเรียนต้องการอะไรนะคะ แล้วก็จัดการเสริมตัวนั้นเข้าไป เพราะว่าอย่างปีนี้ยอมรับเลยว่าการลงทุนสูงกว่าทุกปีนะคะ เพราะว่าเรื่องด้วยสภาพอากาศปีนี้ไม่เหมือนปีอื่นๆนะคะ เราชาวสวนเนี่ยก็จะเจอหินฝ่าทุกปีเลยเรื่องอากาศนะคะ แล้วก็การจัดการของที่สวนเนี่ยก็จะประมาณว่าจัดการเตรียมความพร้อมไว้ก่อน ก่อนที่มันจะเกิดปัญหานะคะ แล้วก็พยายามตรวจดูว่า ช่วงนี้พืชต้องการอะไร แล้วเราก็ใส่อาหารเข้าไป ใส่ตัวอาหารเสริมใบเข้าไปนะคะ แล้วก็วิเคราะห์ดูอากาศว่าอีกเจ็ดวันข้างหน้าอากาศจะเป็นยังไง อีกสิบวันอากาศจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นปีนี้ของจริงค่ะ ชาวสวนเนี่ยจะมีอยู่สามขั้นตอนด้วยกันนะคะเป็นการส่งใบ การชะลอใบ กับการปิดใบนะคะ แต่ที่สวนเลือกเป็นวิธีการส่งใบนะคะ เพราะที่สวนถือว่าโรงครัวใบเป็นโรงครัวที่สำคัญนะคะ เราจะต้องทำให้ใบแก่เร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ เพื่อจะเจอกับลูกที่จะต้องโตขึ้นมาแล้วจะไม่หลุดร่วงนะคะ แต่ก็หลายๆสวนอาจจะมีกรรมวิธีการต่างๆกับจากที่สวนไปนะคะ ก็ก็แล้วแต่แต่ละสวนก็จะจะทำยังไงนะคะ ที่สวนเนี่ยก็จะใส่ เทคนิคของที่สวนนะคะ ก็จะใส่ปุ๋ยแล้วก็จะเป็นแคลเซียมเม็ดนะคะ แคลเซียมเม็ดก็ทุกสิบห้าวันเลยนะคะ ช่วงนี้จะใส่ถี่หน่อยช่วงที่มันมีการออกใบอ่อน เพื่อจะช่วยทำให้อาหารของในต้นนะคะพอพอเพียงสำหรับที่จะรักษาลูกไว้ คือที่สวนเนี่ยจะมีการวิเคราะห์แต่ละปีก็จะใส่ไม่เหมือนกันนะคะแต่ส่วนใหญ่ปีนี้จะใส่เป็นตัวหน้าต่ำซึ่งที่ใส่เป็นตัวหน้าต่ำๆเพราะว่าฝนจะมาเยอะหน่อยปีนี้ไนโตรเจนจากน้ำฝนก็จะมาช่วยเพิ่มตัวหน้าเราให้สูงขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเน้นตัวหน้าต่ำๆไว้ค่ะเพื่อลดใบอ่อนให้มันน้อยลง อยากจะฝากถึง การดูแลเตรียมต้นก่อน นะคะแล้วก็ถ้าต้นเราดีสภาพต้นเราดีเนี่ย เราก็จัดการอื่นๆได้ง่ายขึ้นไม่ว่าจะเป็นการรัดใบอ่อนการออกการออกดอกแล้วก็การติดผลจะทำให้เราอะทำสวนได้มาตรฐานขึ้นเพราะว่าอย่างปีนี้อะไรที่มันจำเป็นถึงเวลาที่เราต้องลงทุนเราก็ต้องลงทุนแต่ช่วงเวลาที่เราผ่อนได้เราก็ผ่อนเพราะนั่นคืออย่างปีนี้ต้นทุนอะเพิ่มจากเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยของของที่สวนนะคะแต่ว่าสิ่งที่เราได้รับมาก็คือ ผลผลิตเราได้พอสมควรเลยก็คืออยากจะฝากไว้ว่าถึงเวลาเราลงทุนเราก็ต้องลงทุนค่ะการจัดการแล้วก็ดูสภาพอากาศจัดการตามวิเคราะห์ตามหน้างานนะคะ คิดว่าอนาคตข้างหน้าอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์จะจะเกิดอะไรขึ้นจะมีฝนมาไหมเราจัดการไปตามตามโอกาสนั้นๆดีกว่าค่ะ